สแกนม่านตาแลกรับเหรียญคริปโตผิดกฎหมาย PDPA ล่าสุดทางกระทรวงดิจิทัลหรือว่า ดี อี นะครับเขาได้จับมือกับสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือสคสออกมาแถลงการสั่งระงับทันทีโครงการสแกนม่านตาแลกรับเหรียญ WorldCoin พร้อมสั่งให้ลบข้อมูลคนที่เคยสแกนไปแล้วเนี่ยกว่า หนึ่งจุดสอง ล้านรายด้วยนะเพราะผู้ให้บริการเนี่ยเขาใช้วิธีการล่อคนให้มาสแกนม่านตาด้วยการให้เหรียญคริปโตนะครับซึ่งเข้าข่ายเป็นความยินยอมที่ไม่เป็นอิสระผิดกฎหมาย PDPA ชัดเจนและที่เขาอ้างว่าเพื่อใช้ยืนยันความเป็นมนุษย์นี้เนี่ยจากการตรวจสอบนะครับพบว่าคนที่เคยสแกนไปแล้วเนี่ยไม่สามารถสแกนซ้ำได้นะแปลว่ามีการเก็บข้อมูลเพื่อยืนยันตัวบุคคลจริงๆจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยบอกไว้ว่าจะไม่เก็บข้อมูลส่วนบุคคลไว้นะอีกทั้งทางสคสเนี่ยยังบอกด้วยว่าใครที่เคยสแกนม่านตาไปแล้วและรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยนะครับสามารถไปแจ้งความเพื่อเอาผิดผู้ให้บริการได้ด้วยนะครับส่วนตัวก็แอบสงสัยอยู่เหมือนกันนะครับต้องรอให้คนไปสแกนแล้วกว่า หนึ่งจุดสอง ล้านรายเลยเหรอถึงจะเริ่มเอาผิดผู้ให้บริการได้เพื่อนๆคิดเห็นกับเรื่องนี้ก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับถ้าชอบเรื่องคอมอย่าลืมกดติดตามคอมคร้าบ